สวัสดีค่ะช่อง SBDIY วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพับตั๊กแตนจาก ใบมะพร้าวค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี กรรไกรมีด ใบมะพร้าวประมาณ2ก้านนะคะ อันดับแรกก็ นำใบมะพร้าวมา1ก้านค่ะแล้วก็วัดจาก โคนมาประมาณ5นิ้วนะคะแล้วก็ใช้มีดเจาะลงไปบริเวณนี้ค่ะ เราจะทำการแยกก้านมะพร้าว ออกจากใบนะคะ เสร็จแล้วก็ เหลา ก้านออกนะคะ เราเหลาใบ ออกแบบนี้นะคะ แต่ว่า เพื่อนๆไม่เหลาก็ได้นะคะเพราะว่าเราจะตัดทิ้งในตอนหลังค่ะ เสร็จแล้วก็ พับก้านมะพร้าวลงมา ด้านล่างแบบนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วถึง2นิ้วค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่ม พับ ทำตั๊กแตนแล้วนะคะ ก็คว่ำลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็คล้องที่ก้านมะพร้าว ดึงให้แน่น จะได้รูปร่างแบบนี้นะคะ ทำทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายค่ะ คว่ำใบลงแบบนี้นะคะ แล้วก็คล้องแล้วก็ดึงค่ะ ทำแบบนี้3ชั้น แล้วก็มาด้านขวานะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ด้านซ้าย ทำเหมือนเดิมค่ะ พอครบ3ชั้นแล้วเราก็จะเริ่มทำปีก ของตั๊กแตนค่ะ โดย ใช้ใบมะพร้าว ตัดออกนะคะ ขนาด ก็วัดดูค่ะ ถ้ายาวเกินไป เราก็ตัดออกนะคะ วางไป ด้านตรงข้ามกับ ใบมะพร้าวอันนี้นะคะ ข้างล่างเดี๋ยวเราจะทำการสานต่ออีกประมาณ 3 ชั้นค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำส่วนปลายเนี่ยสอดเข้าไปที่ ตรงช่องของก้านมะพร้าวที่เหลือไว้นะคะ เพื่อทำเป็นหนวดค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หนวดของตั๊กแตนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ ตัด ก้านมะพร้าว ทิ้งไปค่ะ ก็อาจจะดึงให้แน่นๆนิดนึงนะคะ จัดทรงค่ะ นี่ค่ะก้านมะพร้าวตัวนี้เราก็ทำการตัดทิ้งไปนะคะ ตัดหางให้มีความสมดุลกับปีกค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการเลาะ ก้านมะพร้าวตรงนี้ออกนะคะ ให้เหลือแค่ใบมะพร้าวค่ะ ตกแต่งรูปทรงนะคะ ให้สวยงาม แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ตัวตั๊กแตนแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทำขาตั๊กแตนค่ะ ใช้ ใบมะพร้าวที่ติดกับ ทางมะพร้าวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วค่ะ ตัด ทำทรง โค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เหลาออกเพื่อทำเป็นขาค่ะ ผ่าแบ่งครึ่งนะคะ ให้ได้2ส่วน เพื่อทำเป็นขาทั้งสองด้านค่ะ นี่ค่ะเสียบเข้าไปที่ ช่องที่3นะคะ ของตัวตั๊กแตน เสร็จแล้วก็ หักค่ะหักบริเวณ โคนใบแบบนี้นะคะหักเป็น3ส่วนค่ะแล้วก็หัก บริเวณท้ายเล็กน้อยนะคะเพื่อ หนีบค่ะเพื่อหนีบกับหางนะคะ นี่ค่ะ หักบริเวณนี้นะคะ แล้วก็หักอีกรอบหนึ่งค่ะ บริเวณนี้สักนิดเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ขาของตั๊กแตน นะคะเป็นขาด้านหลังเสร็จแล้วเราจะทำขาด้านหน้าค่ะ ขาด้านหน้าก็จะกะเอานะคะ นำแค่ส่วนของ ทางมะพร้าวนะคะ หักครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็เสียบไปที่ขา เสียบไปที่ลำตัวนะคะ ช่องที่3กับช่องที่1ค่ะ เสียบช่องที่1ให้ทะลุออกมาด้านหน้า เพื่อเป็นขาหน้าของตั๊กแตนนะคะ จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็หัก อีกท่อนหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำอีกด้านหนึ่ง ก็เสียบที่ช่องที่3บริเวณ ขาหลังนะคะแล้วก็ช่อง1นะคะ แทงให้ทะลุไปแบบนี้แล้วก็ หักเล็กน้อยเพื่อทำเป็นขาหน้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้ตั๊กแตนจาก ใบมะพร้าวนะคะ เป็นของเล่นเด็กๆสมัยโบราณค่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ